สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผม ทางสบกแล้วนะครับผมได้ลงมาติดตามผลการดำเนินงานในโครงการส่งเสริมระบบเกษตรแปลงใหญ่อยู่ที่บ้านหนองทุ่มหนองชมพูตำบลบ้านโคกอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเราได้ดำเนินการส่งเสริมโครงการ แปลงใหญ่ข้าวนี้ตั้งแต่ปี 62 ปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายของปี 64 ซึ่งสิ้นสุดการส่งเสริมโครงการแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะมาตรวจติดตามการปลูกข้าวเป็นข้าวเหนียวก่ำของแปลงแม่กัญญาวีนะครับผมเรียนเชิญนะครับผมเราไปชมผลงานกันครับผม และนี่นะครับผมเกษตรกร สมาชิกแปลงใหญ่ของเราคนแรกก็คือแม่กัญญาวีวิเชียรเลิศนะครับผม ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม วันนี้จะให้แม่พามาชมแปลงข้าวเหนียวก่ำของแม่นะครับผม
เอาพันธุ์เขามาจากคุ้มอัน100 โล ปลูก5 ไร่ก็ปลูกไร่ละ20 โลโดยการหว่านล่ะแล้วมาทีทั้งลกไปดำน้ำ
แล้วก็ นอกเหนือจาก ข้าวเหนียวก่ำนะครับผมทางกลุ่มแปลงใหญ่ทางบ้านโคกแล้วนะครับผมก็มี ข้าวเป็นข้าวพันธุ์เตี้ยข้าวพันธุ์ซิลินนะครับผมเป็นข้าวเหนียว กับข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยนะครับผม
อืม
ผลผลิตต่อไร่มันหลายค่ะ แล้วก็เป็นข้าวที่น้ำตาลน้อยกว่าข้าวกข
ปีนี้แปลงของ คุณแม่กัญญาวีก็ สวยงามเกินคาดไหมครับแม่
จ้า
ครับมะลิ105เท่าไหร่ครับปีนี้กี่ไร่ครับผม
ปีนี้ 10 ไร่
10 ไร่นะครับผม
ประมาณ 100
ปลูกข้าวหอมมะลิ105 10 ไร่ใช้เมล็ดพันธุ์ไป4 กระสอบประมาณ120 กิโลนะครับผม ปีนี้นะครับผมอันนี้เป็นแบบ
หวาน
หวานนะครับผมแม่
จ้าจ้า
ครับผมเป็นนาหวานนะครับผม
เพราะว่ายาคุมหญ้านี่บ่เคยใส่จักเที่ยเพราะแต่อั่น เบี้ยหญ้าขึ้นแหน่ก็ไถไถ อันนี้พอแต่ฮอดยามหว่านหญ้าก็เลยบ่ค่อยหลายมีข้าวแล้วมีหญ้าเราก็เที่ยวทยอย ลก ลกออก